สนับสนุนโดย รอยไทย ถูกใจคุณชาย ใหม่ ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์ม ของว่างพร้อมดื่ม อร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn.
น้องนัทครับ
อืมครับผมผมรู้สึกเท่มากครับตอนนี้
แน่พี่อยากจะบอกว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะพี่ไม่เคยคิดว่าพี่ได้แต่งชุดอย่างนี้ครับน้อง
พี่ใส่แล้วพอดีมากครับ
ส่วนสูงพี่ไม่ถึง
พี่ใส่พอดีแต่ของผมครับเกินครับ
นะฮะนี่อยู่เราอยู่ที่ไหนแต่งชุดนี้เขาเรียกชุดอะไรชุดทหารอากาศเหรอ
แน่นครับ เราอยู่ในส่วนของนิทรรศการของกองอากาศกองทัพอากาศ
อ่า กองทัพอากาศ
อ่า
ครับผม
กับนิทรรศการนะครับที่ชนะเลิศในด้านของพระประวัติคู่พระบารมีศรีแผ่นดินนั่นเอง
อ่านั่นแหละครับแล้วมันเป็นยังไงเป็นแบบไหน
อืม อันนี้ต้องไม่รู้ต้องถามคนที่เป็นคนจัดงานใช่ครับผม
กูรูผู้รู้กูรูผู้รู้ อยู่ทางด้านนู้นแล้วเรียนเชิญด้านนี้เลยดีกว่าครับเพราะด้านนี้ไฟเยอะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ เชิญครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดี
บ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ
อันดับอื่นครับอันดับแรกครับไม่
ครับผม
ครับ
ได้กระดับอื่นกระดับแรกครับแนะนำตัวนิดนึงก่อนเลยครับ
ครับ ครับผมนาวากาศเอกอดิศรอุณหาเลขกะครับผู้บังคับการกองบินหกครับ
ครับ
ครับผมนิทรรศการนี้เป็นยังไงอะไรยังไงครับเกี่ยวกับพระบารมี
อืม
ครับนิทรรศการพระบารมี ศรีแผ่นดินเนี่ยนะครับท่านเป็นพระเป็นนิทรรศการที่กองทัพอากาศเนี่ยได้ตั้งใจ
ครับ ครับ
ทำขึ้นมานะครับเพื่อเป็นเป็นวาระพิเศษนะครับของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ
ครับ
ครับผม
ในในนิทรรศการของเราก็จะประกอบไปด้วยหลายๆส่วนครับที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระประวัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของกองทัพอากาศที่เกี่ยวข้องแล้วก็
ครับ
เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านครับก็ในในนิทรรศการนี้ก็จะเป็นในลักษณะการให้ความรู้ของประชาชน
ครับผม
ครับผม
ที่จะเข้ามาในนี้ครับว่าท่านมี
ครับ
พระบารมีคู่แผ่นดินยังไงจริงๆนะครับ
อืมนะฮะ
แล้ว
พวกเราจะได้รู้สึกเริ่มเริ่มรู้สึก
ซาบซึ้งศรัทธาครับ
ศรัทธาครับครับในพระองค์ท่านครับ
ครับผมนั่นแหละฮะ
ครับ
ครับผมนอกจากในส่วนนิทรรศการแล้วยังมีส่วนอื่นด้วยที่มีกิจกรรมอย่าง
ก็ ฮะ
ครับ
ใส่ชุดอย่างนี้ที่พวกเราใส่กันสองคนเออ
นี่เลย
กิจกรรมกิจกรรมนี้กองทัพอากาศได้ปีนี้พิเศษครับ
ครับ
ครับ
เนื่องจากเป็นปีร้อยปีการบินครับของบุพการีกองทัพอากาศแปลแปลสั้นๆง่ายๆก็คือมีคนไทยคนแรกในร้อยปีที่แล้วได้ไปบินครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ครบร้อยปี
อืม
ครบร้อยปี
ครับ ปีนี้ก็เลยกองทัพอากาศก็เลยจัดงานใหญ่ครับ
ครับ
ในงานกาชาดนี้ด้วยครับก็คือมีทั้งกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นความรู้คือที่นี่นะครับการแสดงสนุกสนานนะครับ
ครับ ครับ ครับ
จับรางวัลมีขายของอะไรปกติแล้วยังมีให้ประชาชนได้แต่งชุดบินถ่ายรูปฟรีครับ
อ๋อ ฮะ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเราเพื่อเพื่อให้คนไทยรู้สึกว่าเนี่ยครับครบร้อยปีแล้วประเทศไทยนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่เอา คือคนคนคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้เรื่องบินเลยเนี่ย
ฮะ
และในสมัยนั้นร้อยปีคิดดูนะครับก็มามาทำการบินได้
ครับ ครับ
อืม
คนไทยสามคนที่บินร้อยปีที่แล้วเนี่ยก็คือบุพการีทหารอากาศครับครับก็เลยเรียกว่างานร้อยปีการบินบุพการีทหารอากาศครับ
ฮะ อ๋อร้อยปีการบินบุพการีทหารอากาศครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับโอ้
โอ้โห
สวัสดีครับ
นะฮะวันนี้เราได้ความรู้นะครับเดี๋ยวไงก็
ยังมีอีกส่วนอื่นใช่อืม
เดินชมในนี้กันดีกว่าอ่าไปเดินชมส่วนอื่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวตามกันไปครับคุณผู้ชมครับ
ครับครับครับ
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say,
ครับเราเดินมาถึงบูธที่สามแล้วครับ
โซนที่สามครับ
อ่าเป็นนิทรรศการของกองทัพเรือนั่นเองครับที่ชนะเลิศ
ซึ้งใจมาก
ทำไมครับ
ตาแดงน้ำตาจะไหล
ไม่ใช่ถึงใจที่ได้เห็นการอนุรักษ์ไงเพราะว่าบูธนี้นะครับเขาได้รางวัลในด้านของการรักษาทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ
ใช่ ครับ จริงเหรอ
ใช่ครับ
นี่ตัวอย่างครับคุณผู้ชม
ครับผม
อันนี้มันเป็นตัวอย่างอันนี้มันเป็นบ่อน้ำเหมือนทะเลพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาเรือไปล่มมันเป็นปะการัง
ทำไมครับคุณ
เรือล่มในหนองแล้วทองมันจะไปไหน
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวเอาเรือล่มในนี้เพื่อทำเป็นปะการังให้ปลาให้ปะการังอาศัยอะไรอย่างนี้
ให้สัตว์น้อยใหญ่ได้อยู่อาศัยกัน
นะครับ ใช่แล้วครับอันนี้ก็เป็นบูธของกองทัพเรือ
ใช่มีนี่ด้วยอนุรักษ์เต่าโครงการอนุรักษ์เต่าสายพันธุ์เต่าของเต่านี่โครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลครับ
มีอะไร เต่า อ่า เต่าทะเลครับ
เขาได้เอาแบบว่าน้องเต่าเนี่ยมาให้เราเห็นเห็นเลย
ครับ
คุณแต่เขาบอกว่าห้ามจับ
เกือบแล้ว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 ครับห้ามจับฮะและนี่แหละฮะบูธของ
อืม ใช่ ของกองทัพเรือ
กองทัพเรือที่ได้รับรางวัลครับ
ใช่ครับผมเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่ในอีกบูธหนึ่งบูธสุดท้ายแล้วที่รับรางวัลในปีนี้เช่นกัน
ฮะ ครับ ใช่ครับบูธอะไรฮะเดี๋ยวไปตามไปดีกว่าตามไปดีกว่าคุณผู้ชมคอยติดตามครับว่าเป็นบูธอะไรครับ
เดี๋ยวเราใช่เออ
When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl,
ถึงแล้วครับ
ครับเราเดินมาแบบว่าโอ้โหงานใหญ่มาก
ใช่ฮะบูธนี้เองหนึ่งบูธครับที่ได้รับรางวัลครับของกระทรวงสาธารณสุขฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับกับรางวัลที่แบบว่าสมชื่อเลยทีเดียว
รางวัลอะไรจ๊ะ
ด้านด้านสาธารณสุขแล้วก็สังคมสงเคราะห์
อ๋อเหรอ
ใช่
เขาได้รางวัลอะไรบ้างเขามีอะไรบ้างในบูธนี้รู้ไหม
มีเรื่องของการนวดเดินมาเมื่อยๆอย่างนี้
นวดใช่ไหม
ใช่นวดผ่อนคลายได้เลยนะที่สำคัญใครที่รักในเรื่องการใส่ใจในเรื่องของสุขภาพอยากใช้พวกยาสมุนไพรอะไรต่างๆมาหาได้ที่บูธนี้
มาที่นี่เลย อ่า ครับ ไอของสมุนไพรที่บูธนี้
ถูกต้อง
กระทรวงสาธารณสุขครับมาเลยครับรับรองฮะว่า ของเขาดีจริง
อ่า
มีนวดด้วย
ถูกต้อง
ได้รับรางวัลด้วยครับต้องที่นี่เลยฮะของกระทรวงสาธารณสุขเขา
ใช่ครับแต่ตอนนี้หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วด้วย
เออ ช่วงหน้าไง
ก็ หาอะไรกินนะครับ
ใช่ถูกต้อง
ไปเลยครับหาอะไรกินครับ ได้รางวัลใหญ่ทำไงอ่ะ ได้รางวัลใหญ่ทำไงอ่ะ
ขอบกลับบ้านสิครับคุณ
เหรอ ใครอ่ะใครจับอ่ะ
อันนี้ครับ
รางวัลใหญ่คืออะไรครับ
รางวัลใหญ่เป็นตู้เย็นครับผม
รางวัลใหญ่เป็นตู้เย็น
อ่า ตู้เย็นครับ
อันไหนก็ไม่รู้
อันไหนก็ไม่รู้ครับ มีสีเงินกับสีทองฮะ
ครับ
จับเลยครับพี่
ให้เงินหรือให้ทองดีครับ
ให้ทองดีกว่าพี่
ให้ทองนะครับ
อ่า มีทองนะเป็นพี่ครับ
อ่ะ
เอาใบนี้นะ
ให้ทองเอาไปนี้ครับ
ได้ครับ ได้ครับ สักครู่นะฮะ มาแล้วนะครับ รางวัลที่ออกจะเป็นตู้เย็นหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ มาแล้ว มาแล้วครับ
ไม่ใช่แน่ครับ
เอามีลุ้นครับมีลุ้นครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ
รางวัลที่ออกครับ โอ้โห เลขห้าครับผม
เบอร์ห้าคืออะไรวะเนี่ย
ไปแบกกลับบ้านเลยครับพี่ อ่า ด้านในเลยครับ เชิญครับ
อะไรเบอร์ห้า เบอร์ห้าเขาให้มาแบกครับ
ครับ
เขาให้มาแบกรางวัลกลับบ้านครับ ฮะ สีอะไรก็ได้ครับ อ๋อครับ แบกกลับบ้านครับ
กำลังเลือกอยู่เลย
ใช่ครับ
มาปกติมาเที่ยวงานกาชาดทุกปีป่ะครับ
ทุกปีครับ
ครับ ปีนี้เป็นไงบ้าง
ปีนี้ครับรู้สึกว่าคนเยอะแต่ว่าได้ทำบุญก็สดชื่นใจเหมือนกันครับ
อืมตะกี้จับกำลังจะจับได้อะไรไป
ใช่ครับ ได้ปากกา
ปากกา
ตอนแรกหวังตู้เย็นไม่ได้
เออ
ก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรครับช่วยชาติ
ครับผมนอกนอกจากสอยดาวแล้วเรามาเดินดูอะไรอีกบ้าง
ครับ ก็ดูพวกบูธนะครับ ของกาชาดแต่ละบูธครับ ก็เลยก็เดินเที่ยวนานๆทีครับ อยากให้มาที่นี่ครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับ เพื่อทำเพื่อประเทศช่วยเหลือประเทศครับครับ
ครับผมผมเป็นไงบ้างครับ เดินงานกาชาดปีนี้
สนุกค่ะ
ครับ ได้เล่นอะไรพิเศษไปบ้าง
ชิงช้าสวรรค์
ฮะ ขึ้นด้วย
ไอ้ตัวเด็กเหมือนกันไงตัวเด็กเลยให้ขึ้นไง
ให้ขึ้นใช่ไหมครับ
เออไม่โต
อืม กิจกรรมอื่นๆได้ได้ลองบ้าง
ก็ไปยิงปืนมาค่ะ
อืมโอ้โหนี่ออกแนวโหดมากเลยอะ
ตายหน้าตาโหดนะครับ เฮ้ยดูแต้มหน่อย
ครับผม
คุณผู้ชมครับ เข้าที่เก้านะครับอย่าไปยุ่งกับเธอนะครับคนนี้ฮะ สุดยอดครับ
ทุกปีนี่มางานกาชาดอยู่แล้วป่ะครับผม
ก็มาเกือบทุกปีอะค่ะ
อืม เป็นไงบ้างปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆไหม
ก็ นิดนึงมั้งคล้ายๆก็แหละอืมแต่ของเยอะดูเยอะขึ้นค่ะ
ครับผมชักชวนอ่า
มาทุกปีจริงเปล่ามาทุกปีจริงเปล่า
จริง
ปีนี้จัดเป็นปีที่เท่าไหร่เอ้ย
ไอ้ ตายละ
เอ้ย
เก้าสิบ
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 เก้าสิบเลยเหรอ
ไม่เขาเป็นเก้าสิบปีไง
เออเก้าสิบปีครบรอบเก้าสิบปีแล้วทุกอย่างนี่แหละเออจัดมาเก้าสิบปีแล้วนั่นแหละครับฮะ
ครับผมชักชวนคนมาทำบุญร่วมเดินเที่ยวกันหน่อยครับ
ค่ะก็ยังไงก็มาเที่ยวงานกาชาดนะคะ มาทำบุญให้กับงานกาชาด
เออ นั่นแหละครับอ่านะครับน่ารักน่ารักแบบนี้เนอะงานกาชาดนะครับ
นั่นแหละครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ